ทำไมอยู่ดีๆ แล้วเราจะต้องเปลี่ยนพื้นที่นาเพื่อที่จะปลูกมันสำปะหลัง ทำนาให้ผลผลิตไม่สูงหรอ หรือการปลูกมันสำปะหลังเนี่ยมันดูแลง่าย อีทมีคำตอบในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วเนาะกับลูกอีสาน Channel ช่องที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับมันสำปะหลังมาแบ่งปันทุกๆคนนั่นเองค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็อย่างที่อีทคลิปพูดในต้นคลิปนะว่าทำไมอยู่ดีๆ ต้องได้เปลี่ยนแปลงพื้นที่นาที่เราทำนามาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษเนี่ยมาปลูกมันสำปะหลัง ซึ่งแต่ก่อนในอดีตในหลายปีที่ผ่านมานะคะ การทำนาเนี่ยเราจะทำแค่ 1 รอบ 1 ปี แล้วก็เก็บเกี่ยวผลผลิต หลังจากนั้นเราก็จะปล่อยพื้นที่นาเนี่ยให้ว่างเปล่า โดยที่ไม่ได้ปลูกอะไรเลย เว้นแต่ว่าพื้นที่ไหนเนี่ยอาจจะมีน้ำใช่ไหมคะ เราถึงจะปลูก พืชระยะสั้นอย่างอื่น แต่พอมาในช่วง 2 ปีให้หลังจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ คือเราคิดดีแล้วว่าบวกกับราคาข้าวเนี่ยไม่ค่อยเป็นใจ งั้นเรามาเปลี่ยนพื้นที่นาแล้วกันนะคะ พื้นที่นาที่เราเนี่ยคือเคยปลูกข้าวอยู่แล้ว แต่ว่าเป็นพื้นที่นาลักษณะค่อนข้างสูง พอช่วงเวลาที่ปลูกข้าวใช่ไหมคะ เขาเรียกว่าน้ำไม่ถึงข้าวก็จะไม่สวยหญ้าก็จะขึ้นนะคะ งั้นทำการล้มคันนาเลยค่ะ ปรับพื้นที่ให้เป็นพื้นเดียวนะคะ ปรับให้เป็นระดับเดียว แล้วก็ลงมันสำปะหลัง ซึ่งมันสำปะหลังที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็เดี๋ยวก็จะเป็นมันระยะสั้น นี่แหละค่ะ คือมันระยะสั้น 100% เลย คือพอตอนเราช่วงที่เราปลูกใช่ไหมคะ แปลงนี้ก็คืออายุประมาณน่าจะ เดือนกว่าๆเองนะคะ ทุกคน คือหลังจากที่เกี่ยวข้าวออกแล้วนี่ก็คือล้ม คือเราตัดสินใจแล้วว่าล้มคันนาเพื่อที่จะปลูกมันเลยนะคะ เพราะว่ามันสำปะหลังไม่ได้ดูแลยากเลย แล้วยิ่งทำมันระยะสั้น เราไม่ต้องกำจัดวัชพืชนะคะ เราก็คือไถยกร่องปลูกนะคะ ทุกคน แล้วก็คือทำการไถกลบปุ๋ยอย่างเดียว รอบเดียวด้วย ถ้าเราอยากจะมีตัวช่วยหน่อยเราก็ค่อยเพิ่มฮอร์โมนทางใบนะคะ มันก็จะเป็นการบำรุงให้มันสำปะหลังเนี่ยโตเร็ว แต่ว่าแปลงนี้ยังไม่ได้ฉีดฮอร์โมนนะคะ แปลงเนี้ยปลูกถูกช่วงเวลา คือปลูกตอนที่เราเกี่ยวข้าวดอออกแล้วนะคะ ทุกคนก็คือปลูกมันสำปะหลังเลย คือตอนนั้นน่ะในดินจะมีความชื้นมากนะคะ พอปักเสร็จปุ๊บโอ้โหมันสำปะหลังนี่คือแบบว่าแตกตาใบขึ้นมาเลยนะคะ ทุกคน มันก็จะทำให้มันสำปะหลังงามเร็ว ทีนี้ที่อีทบอกว่าเราไม่ได้กำจัดวัชพืชนะคะ เราก็จะลดต้นทุนตรงนี้ไป ไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้า ไม่ได้ใช้เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้มีการถากหน้าดินเพื่อกำจัดวัชพืชแต่อย่างใดนะคะ เห็นไหมทุกคนสังเกตดูดีๆนะ ตอนนี้คือมันสำปะหลังคือสวยมาก และที่สำคัญก็คือไม่ต้องรดน้ำ คือต้นทุนของเราในการดูแลมันสำปะหลังเนี่ย เราจะมีแค่ต้นทุนในการปลูกท่อนพันธุ์ แล้วก็ต้นทุนการบำรุงทางดินแค่นั้นเองนะคะ ทุกคนมันก็ เรียกได้ว่าและอีกอย่างนะปีนี้ราคามันสำปะหลังน่ะราคาดีนะคะ เราก็ภาวนาแล้วก็มีเป้าหมายนะคะว่าตอนช่วงที่เราขายมันสำปะหลังที่เป็นมันระยะสั้นเนี่ยก็ขอราคาได้สัก2 บาทนี่ก็คือจะเป็นอะไรที่อลังการมากๆนะคะ เพราะว่าเราใช้ระยะเวลาเพียงแค่ 5 เดือนเราก็สามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้แล้วใช่ไหม เนาะส่วนด้านหลังปกติแล้วนะฝั่งทางนู้นนะคะก็คือจะเป็นคันนาหมดเลยค่ะทุกคนคือตอนช่วงที่เป็นฤดูทำนาก็คือจะหว่านข้าวเต็มหมดเลยนะคะ แต่ว่าผลผลิตข้าวนี่ก็คือให้ไม่ค่อยดี เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันค่อนข้างที่จะสูง พอเวลาที่ฝนตกไม่ถี่เนี่ยน้ำปริมาณน้ำมันก็จะไม่มี พอปริมาณน้ำไม่มีใช่ไหมคะ ข้าวเนี่ยก็จะสวยสู้วัชพืชไม่ได้นะคะ มันก็เลยให้ผลผลิตน้อยนั่นเองค่ะ ก็อีกเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ทุกคนลูกอีสานก็อยากจะมาแบ่งปันนั่นแหละว่า เราเนี่ยทำนามา 10-20 ปีนะคะ ทุกคนก็คือว่าใช้ทำแค่รอบเดียวด้วยนะคะ แล้วโดยพื้นที่ของเราเนี่ยเราไม่ได้มีแหล่งน้ำขนาดใหญ่ เราก็ไม่สามารถที่จะทำนาปรังได้ วิธีที่ทำให้เรามีรายได้เพิ่มก็คือการปลูกมันสำปะหลังนี่แหละค่ะ เป็นมันระยะสั้นด้วย 5 เดือนก็คือสามารถเก็บเกี่ยวได้เลยนะคะ แต่ถ้าเรายังไม่แน่ใจอีอยากจะให้ทุกคนได้ทดลองก่อนสัก1ไร่หรือ2ไร่นะคะ ทุกคนทดลองปลูกก่อน แล้วก็ศึกษาวิธีการดูแลการบำรุงรักษาอะไรต่างๆเนี่ยมันสำปะหลังมันเป็นพืชที่ดูแลง่ายมากๆนะคะ ขอแค่บอกว่าให้เราปลูกถูกช่วงเวลา และการเตรียมท่อนพันธุ์ที่จะนำมาปลูกเนี่ยมีการแช่การหมักนะคะ ให้เรียบร้อยก่อนที่จะนำมาปะ มันก็จะทำให้มันสำปะหลังของเราเนี่ยโตเร็วนั่นเองค่ะ ซึ่งในแปลงนี้อีทเคยมารีวิวให้ทุกคนดูแล้วนะรอบหนึ่งหลังจากที่ปลูกไปได้ประมาณ 7 วันนะคะเดี๋ยวอีทจะแปะลิงก์คลิปให้ทุกคนได้ดูด้วยนะคะ ในคลิปนี้เนาะเดี๋ยวมาดูกันว่า พอมันผ่านมาประมาณเกือบจะเดือนกว่าๆเนี่ยต้นมันสำปะหลังมันสวยขนาดเนี้ยนะคะ อันนี้คือให้ปุ๋ยทางดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็จะให้แค่นั้นนะคะ ทุกคนไม่ได้ให้ปุ๋ยอีกแล้วนะ คือให้รอบเดียวด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ ขอบคุณนะคะ ที่ทุกคนยังคงเป็นกำลังใจให้ลูกอีสาน Channel มาโดยตลอดวันนี้ลมก็ค่อนข้างที่จะแรงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นหน้าหนาวด้วยช่วงกลางวันนี้ก็แดดจัดเลย แต่ว่าก็ยังมีลมอันนี้ก็จะเป็นสภาพอากาศของภาคอีสานนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ มันอาจจะส่งผลให้ใบมันสำปะหลังเนี่ยอาจจะมีการแหว่งๆบ้างนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราพอหมดหน้าฝนไปแล้วเดี๋ยวมันก็กลับคืนมาเหมือนเดิมค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ